สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ ชวนชมรถสวยเน้นใช้งาน 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Lancer นะครับปี 2004 ตัวนี้ 2.0 เดิมโรงงานนะครับ จัดทรงไว้ให้สวยๆนะครับ คันนี้เน้นทำสวยนะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ เครื่อง 2.0 เดิมๆโรงงานนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ท้าย J-Pan นะครับ ตัวนี้น่าใช้น่าจับจองนะครับสำหรับคนที่ชอบเครื่องเสียงก็มีของแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตีตู้มาเนียนๆครับ ติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยนะครับ เน้นสวยประหยัดใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ลองชมลองเช็คดูจะสวยถูกใจสมาชิกกันหรือเปล่านะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ 109,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สภาพสวยเดิมบาง นิดๆหน่อยๆนะครับ มีทำสีจัดทรงมาให้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าหน้าเดิมท้ายเดิมนั่นแหละครับ งามๆครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ไม่ต้องแต่งเองไม่ต้องจัดเองนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ตีว่ารถสวยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับคันนี้เรียกว่าแต่งสวยนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ ไม่ได้แต่งเละนะฮะเอาเป็นว่าคุ้มนั่นแหละครับ ชุดแต่งแบบนี้แล้วก็ของแถมเครื่องเสียง มีของแท้จากเจแปนใส่เข้าไปหลายอย่างนะครับ จัดทรงไว้ให้เรียบร้อยสำหรับสมาชิกที่ชอบและสนใจหาแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากครับ ถ้าทำเองนี่น่าจะมีหลายแสน ทีนี้ซื้อทีเดียวเลยครับ จบเลยครับ 109,000 บาทนะครับ ชอบจริงโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ทรงดีสีสวยสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในการซ่อมบำรุงดูแลก็ในส่วนของซีเดียหรือ Lancer ขับก็ได้ครับ ในแฟนเพจใน YouTube มีคนรีวิวชัดๆครับ สวยๆ แบบนี้ ลองเช็คลองชมถ้าชอบถ้าใช่นะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ แบบนี้นะครับ งามๆเลยครับ เป็น 2.0 นะครับ ก็แรงนะครับกว่าติดแก๊ส LPG ไว้ให้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบและสนใจนะครับ เน้นย้ำให้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ทรงดีสีสวยของแต่งพอมีนะครับ LPG 2.0 มีเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อย ประเด็นก็คือถ้าชอบหรือเปล่านั่นแหละครับ ก็ตัวนี้นะครับเบาะแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไปหาเปลี่ยนเดิมนะครับ ในซีเดียขับก็ได้ครับ ถามหาแลกเดี๋ยวก็มีคนมาแลกครับ ถ้าใครเน้นใช้ปกติก็ไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้ครับ แต่ที่แน่นอนได้เครื่องเสียงมา 1 ชุดแล้วครับ พร้อมชุดแต่งของแถมพอมีครับ เน้นประหยัดเน้นใช้งานเน้นสวย ใช้ในชีวิตประจำวันได้ตัวนี้ 2.0 เดิมๆโรงงานนะครับ ก็จัดไว้ให้ประมาณหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ลองโทรเจรจาสอบถามไปเช็ครถไปดูรถนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมหวังว่าคันนี้จะถูกตาถูกใจนะครับ เน้นนะครับ โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ สวัสดี